ของใคร ยังอยากอมไหม จะอมไหม มันสกปรกนะ ของใคร ของใครบอกแม่ก่อน ของใคร เอ๊ะ เอ๊ะ อีเดะ อีจ้าอย่าอมนะ อีมันเป็นขี้เดือมันเป็นขี้กับอะไรขี้กับแก้อีอย่าไปเช็ด อีจะกล้าอมไหมดูสิเอ๊ะอมยังไงอ่ะจำได้ไหม
อมยังไงอ่ะอมยังไงอ่ะ ทำเป็นไหม
อมยังไงอ่ะ <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวถ่ายไปให้ย่าดูนะ <laughs> ออกมา อีเดี๋ยวอร่อยไหมรสชาติเดิมไหม อร่อยไหม <laughs> เออเขาไม่อมไปนะเลยแม่จะส่งรูปไปให้คุณปุ้ยดูนะเขายังอมอยู่นะ <laughs> คุณปุ้ยค่ะน้องพออมอยู่ค่ะรีบพอแล้ว <laughs>